What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าจากทางแบรนด์ ASICS นะครับ แต่รุ่นที่ผมเอามาให้ทุกคนดูในวันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมากๆ detail ที่ให้มากับรุ่นนี้เนี่ย บอกเลยว่า very good นะครับ รองเท้าที่ผมพูดถึงก็คือคู่นี้เลยนะครับ ASICS Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ Re-Engineer นะครับ อาร์ อี นะครับ นี่บอกเลย ถอดความเป็น ASICS ออกไปเลยนะครับ ชั่วขณะเนาะดีไซน์สวยงามมาก ๆ เลยนะครับใน Re-Engineering เนาะก่อนที่เราจะไปดูdetail ต่างๆ บนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ในช่อง KER WU นะครับใครที่ทำแล้ว ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยครับอ่ะถ้าเกิดทุกคนอยากจะดูแล้ว เราไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้กันเลย let's go รองเท้าคู่นี้นะครับ Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ อาร์ อี นะครับ วางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากจะไปดูไปหาซื้อก็ไปกันได้ที่เว็บไซต์ asics dot com นะครับ ราคาป้ายของคู่นี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ โอ้โห ราคาน้องเหมาะสมกับค่าตัวน้องมาก ๆ เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีให้เลือกถึง สอง สีนะครับสอง colorway นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่ก็คือสีขาวเทานั่นเองนะครับ และก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำล้วนนะครับ ใครที่ชอบดำก็ไปซื้อคู่ดำใครที่ชอบคู่แบบขาวๆเทาๆแบบนี้นะฮะก็คู่นี้ได้เลยครับ ดีไซน์ของคู่นี้นะครับ ให้กลิ่นอายแบบ Techwear Deconstruction มากๆนะครับ ทิ้งภาพจำของ ASICS ไปแบบชั่วขณะเลยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนไม่เห็นโลโก้ ASICS ก็จะแบบเฮ้ยรองเท้ายี่ห้ออะไรอะจำไม่ได้เลยนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ชอบใส่รองเท้าแบบสายลึกนะ มันจะมีกลุ่มกลุ่มนั้นอยู่ก็คือใส่แบบ sneaker สายลึก สายแบบกลิ่นอายแบบ designer shoe แบบไม่อยากให้คนรู้ว่ายี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะครับ เดินผ่านต้องแบบ เฮ้ย ใส่ยี่ห้ออะไรอะสวยจังเลย นี่มันมีคนแบบนั้นอยู่นะครับ คู่นี้ก็แบบตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ มาเริ่มดูกันที่ upper นะครับ material ที่ให้มาคู่นี้เนี่ย จากที่สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ ก็มีผ้าตะข่าย mesh มีหนังนะครับ แล้วก็มีผ้าสักหลาดนะครับ แล้วก็มีพลาสติก มียางยืด เป็นเชือกรองเท้านะครับ ก็คือหลายวัสดุ แล้วก็หลายชั้นมากๆนะครับ เราไปดูdetail แบบทีละส่วนกันเลยนะครับ มาเริ่มจาก toe box เนาะ toe box ตรงนี้นะครับ จะได้เป็น mesh นะครับ นี่เป็นผ้าตะข่ายเลย feel แบบรังผึ้งนะครับ สวยมากๆ แล้วมีการแบ่งตรงกลางผ่าครึ่งด้วยแถบผ้าไนลอนนะครับ เย็บแบบนี้เลยแบ่งกลางเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ปิดล้อม toe cap ด้วยหนังสีขาวนะครับ ก็เป็นหนังที่มีลายแบบขรุขระหยาบเบาๆนะครับ นี่ มาดูต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ดีไซน์ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ ด้วยแถบ หนังนะครับสีขาวเนาะที่ทำเหมือนหัวลูกศรนะชี้ไปทางด้านข้างของตัวรองเท้านะครับชี้ไปด้านนี้เนาะสามขีดเลยหนึ่ง สอง สามนะครับก็เป็นแบบชี้ไปทางด้านนี้สลับกับสามเหลี่ยมนะครับเป็น mesh รังผึ้งตรงนี้นะฮะเนี่ยสามเหลี่ยมหนึ่ง สองนะครับแล้วก็มีผ้าสักหลาดสีเทานะครับตอนแรกผมจับเราคิดว่าเป็นนูบักจริงๆมันคือผ้าสักหลาดนะครับมีความแบบว่าพรีเมียมเกิดขึ้นบนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับไอตัวแถบหนังสีขาวตรงนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น eyelet นะครับเป็นจุดร้อยเชือกรองเท้านะครับหนึ่ง สองและสามตรงนี้ครับด้านหลังสุดเนาะดีไซน์สวยงามมากๆตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้เลยนะครับชอบตรงนี้มากๆไปดูต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยบริเวณ heel counter นะครับก็ได้เป็นผ้า mesh นะครับตะข่ายรังผึ้งเช่นกันนะครับล้อมตัวข้อเท้าเลยนะครับตรงส้นเท้าเนาะแล้วก็มีโลโก้ยางครับเป็นยางนูนเนาะนี่ฮะโลโก้ ASICS อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะได้เป็น back tab นะครับที่เป็นหนังสีขาวนะครับแล้วก็มีเสริมส่วนของพลาสติกมาด้วยนะครับนี่เพิ่มเพิ่มดีไซน์แหละตรงนี้คือดีไซน์ล้วนๆนะครับแล้วก็มีการเอา tube นะครับท่อยางที่ด้านในมีเชือกสีเทานะครับนี่ล้อมบริเวณข้อเท้าเนี่ยครับแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นจุดร้อยเชือกรูสุดท้ายนะครับรูบนสุดตรงนี้นะครับนี่เป็นไงดีไซน์แบบบอกแล้วมีความแบบล้ำยุคล้ำสมัย techwear แล้วก็ futuristic นะครับเนี่ยมาดูต่อที่เชือกรองเท้านะครับเชือกรองเท้าเนี่ยตัว Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ อาร์ อี นะครับให้เป็นระบบ Lace Lock นะครับเป็น Speed Lace System นะครับเวลาเราจะผูกเชือกรองเท้าเนี่ยเราก็ดึงขึ้นให้ตึงนะครับแล้วก็ลูด Lace Lock ลงมาแบบนี้นะครับเชือกที่ให้มาเป็นเชือกยางยืดนะครับยืดได้เนาะเป็นเชือกยางยืดสีเทานะครับตัดด้วยจุดปะสีดำนะครับอ่าสำหรับเวลาคนที่รูดเสร็จแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าไอ้ตรงปลายเชือกนี้มันยาวเกินไปแล้วมันเกะกะเวลาเดินนะครับเขาดีไซน์ตรงนี้ครับมันจะมีแถบยางยืดอีกอันนึงนะครับตรงนี้เราสามารถเอาปลายเชือกเข้าไปซ่อนนะครับเราปิดไว้นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเดินมันจะไม่เกะกะนะครับผมชอบมากๆเลยมัน deconstruct แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาเลือกเป็นระบบ lace lock มาก็สมเหตุสมผลนะครับชอบตรงนี้มากๆเข้ากับ บรรยากาศบนตัว upper ได้ดีทีเดียวนะครับระบบเชือกรองเท้าแบบนี้ส่วนลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าเนี่ยได้มาเป็นผ้า mesh ตะข่ายนะครับรังผึ้งสีเทาเหมือนกับตัว upper เลยแล้วตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นลิ้นนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็น sock like feel นะครับลิ้นมันไม่ได้แยกกับ up ตัว upper นะครับมันเป็นผ้าชิ้นเดียวกันนะครับแค่ตัดรูปทรงให้หลอกสายตานะครับคิดว่าเป็นลิ้นแยกจริงๆมันคือติดกันอยู่ข้างในนะครับนี่ก็ได้เป็นแถบไนลอนสีเทานะครับมีโลโก้ ASICS อยู่ตรงนี้เนาะเจ๋งมากๆนะครับส่วน sock liner ด้านในได้เป็น ตะข่ายเหมือนกันครับเป็น mesh สีเทาอ่อนขาวๆนะครับส่วน insole ได้เป็น insole สีขาวนะครับแล้วก็มีโลโก้ ASICS สีเทาเขียนอยู่ด้านในบริเวณส้นเท้านะครับมาดูต่อกันที่พื้นรองเท้ากันบ้างนะครับ midsole คู่นี้นะครับถอดเอาพื้นมาจากรุ่น Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ นะครับส่วน Upper นะครับมา Re-engineer Redesign ใหม่นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว ASICS Gel Mai นะครับผม เอ็ม เอ ไอ นะฮะแล้วก็มา Redesign Re-engineer กลายเป็นรุ่นนี้นะครับ Gel Quantum หนึ่งแป ศูนย์ อาร์ อี นั่นเองนะครับพื้นรองเท้านะครับก็ได้เป็น อี วี เอ โฟมนะครับสู้มือนะครับสีเทาอ่อนนะฮะตรงนี้นะ detail แบบนี้ส่วนด้านหลังก็จะมีเจลนะครับที่ให้มาเป็นสี gradient จากสีใสไปหาสีดำนะครับแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับเจลนุ่มมากๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บพื้นรองเท้านะครับได้เป็นยางสีขาวนะครับลวดลายคล้ายกับล้อรถยนต์นะครับ traction แบบนี้เนี่ยเกาะติดพื้นมากๆแล้วผมลองใส่ไปแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็พยายามเตะเตะพื้นเนี่ยโอ้โหติดหนึบมากๆนะ traction ต้องชมเลยว่าเกาะติดดีมากๆนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ detail ของรองเท้า ASICS Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ อาร์ อี หรือว่า Re-Engineer นั่นเองนะครับแน่ คำแนะนำในการเลือกไซส์นะครับสำหรับคนที่สนใจรุ่น Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ อาร์ อี คู่นี้นะไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือสีดำก็แล้วแต่นะครับ คู่นี้ผมได้มาที่ สิบ ยู เอส หรือว่าตรงไซส์ True to size ของผมเองนะครับ ใส่ได้แต่ผมจะให้ความรู้สึกแบบนี้นะฮะว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมันออกแบบมาค่อนข้าง snug fit นะครับเป็นรองเท้าที่พื้นที่ข้างในค่อนข้างแคบนะครับทำให้เวลาใส่ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอดีเกินไปหรือเปล่า แต่พอผมเช็คด้านหน้านะ นิ้วเท้าผมก็เหลือนะเหลือประมาณหนึ่งนิ้วชี้นะแต่แค่รู้สึกว่ากลางเท้าถึงด้านหลังเท้าเนี่ยไอ้ตรง heel cup ตรง heel counter ตรงนี้มันค่อนข้างพอดีแล้วก็แน่นมากๆนะครับก็เลยมีคำแนะนำแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองนะครับเท้าไม่ได้แบบว่าบานหรือว่าเนื้อเยอะนะครับไม่ได้มีมวลเท้าเยอะก็ใส่ที่ตรงไซส์ได้ส่วนสำหรับคนที่เป็นคนที่เป็นเท้าบานหรือว่าเนื้อเยอะนะครับหรือว่าเท้าอูมขึ้นมาเนี่ยแนะนำไปที่บวก ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำในการเลือกไซส์สรุปกันสั้นๆนะครับกับ ASICS Gel Quantum หนึ่งแปดศูนย์ อาร์ อี นะครับคู่นี้เหมาะกับคนที่แบบว่าโอ้โหต้องการ sneaker แบบสายลึก designer feel นะครับใครแต่งตัว techwear ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันได้นะคู่นี้แต่งตัวสนุกจริงๆนะครับเออนะฮะลองไปดูนะครับใครที่อยากจะไปซื้อนะครับราคาป้ายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับสามารถไปที่เว็บไซต์ asics ดอท คอม นะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้เพื่อนๆใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับรีบไปซื้อกันนะครับบางไซส์เริ่มหมดกันแล้วนะครับอ่ะเออมีสองสีเนาะเทา กับสีดำนะครับ ไปเลือกดูกันได้เลยเนาะและนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้ พิมพ์คอมเมนต์ของเพื่อนๆเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องกันด้วยนะครับ Beater Heater High Beast นะครับยังต้อนรับทุกคนเป็น Boo Boo Family นะครับ Boo Boo Sub นะครับ กดจอยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.